ซึ่งงวดที่แล้ว วิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ให้ตรงๆก็คือหกสามถ้าหากว่าวิญญาณที่ป่าช้านี่ที่ยังไม่ทันไปผุดไปเกิดได้รับทราบแล้วก็ขอ ให้รับรู้ให้จงออกมารับ เครื่องเซ่นไหว้ สาธุสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามาที่ ป่าช้าหลังวัดครับนี่เป็นเมรุครับท่านผู้ชมครับเป็นเมรุ ซึ่งข้างหลังเมรุครับท่านผู้ชมครับ เป็นป่าช้าครับ ซึ่งงวดที่แล้วครับ ผมได้มาขอโชคขอลาภกับวิญญาณ ที่ป่าช้า มองนี่แหละครับ เป็นหลายๆวิญญาณหมื่นหมื่นวิญญาณ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาหอดปับก็แสดงว่าเราวิญญาณเพิ่นต้อนรับทันทีครับ เกิดปรากฏว่าลมพัดแบบ กระทันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอัศจรรย์อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับบรรยากาศยังเงียบสงบครับแสดงว่าวิญญาณทั้งหลายที่ป่าช้าแห่งนี้ครับเพิ่น รับรู้แล้วครับเนาะตอนนี้บรรยากาศสงบแล้วครับ ทำไมผมถึงเข้ามาป่าช้าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับเนาะ ป่าช้าแห่งนี้ซึ่งมีต้นไม้ครับเป็นต้นไม้ที่ ชาวบ้านนับถือนะครับเนาะ เขาเรียกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดขึ้นที่กลางป่าช้า ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าต้นไม้มันนี้ครับเป็นวิญญาณของผี มาสิงสถิตเพื่อในโชคลาภ ปรากฏว่าผมมาของวดที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ให้ตรงๆครับได้เกิดปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ครับเลขปรากฏขึ้นในต้นไม้ครับก็คือหกสามครับถูกตรงๆครับท่านผู้ชมครับบอกกล่าวแล้วก็มากล่าวขอบคุณคุณครับท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงนะครับเนาะเป็นต้นไม้ที่ว่า อ่าถือไฟเผานะครับเนาะถือไฟเผาเป็นต้นไม้ที่ตายครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ ซึ่งในต้นไม้ต้นนี้ครับ เพิ่นสิปรากฏตัวเลขเห็นตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าอ่ะต้นไม้แห่งนี้ครับ อ่าที่อยู่ที่ป่าช้าแห่งนี้ เป็นวิญญาณ ของ อ่า ผีทั้งหลายแหล่ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับเนาะเพิ่นสิงสถิตอยู่หั่นเพิ่นก็สิบอกโชคบอกลาภ ครับท่านผู้ชมครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ย อุ้ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฮักปลักฮักพังครับ ซึ่ง ชาวบ้านนำมาถิ่มไว้นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเกิด ปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นไม่ลงมาแต่ใส่อีกลมบานนี่หรือว่าเป็นวิญญาณของผีที่อยู่ปราสาทนี่ เพิ่น รับรู้ครับ เดินมาด้วยกันนะครับเนาะเดินมาด้วยกัน ไปทางไหนนอกบานนี่ ผมผมหูไปชักสิไปทางไหนแล้วครับท่านผู้ชมครับเริ่มหลงนะครับปราสาทครับนั่นแหละโมหันแล้วครับคือ เป็นศพของคนครับที่อยู่ในอบปูนซึ่ง ญาติยังบ่ทันนำไปทำบุญนะครับเนาะเป็นศพผีไตโหง เพราะฉะนั้นครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับมาหอดเพิ่นกระสันต้นไม้ใส่ครับถ้าหากว่าเฮาเอามาเผาเลยครับวิญญาณเพิ่นสิเฮียนครับเอาเว้ามากครับเฮียนอีหลีครับท่านผู้ชมอุ้ย ห่วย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  เว้ามาปั๊บก็เฮียนปั๊บครับสาธุสาธุครับวิญญาณทั้งหลายแหล่เป็นแสนแสนหมื่นหมื่นวิญญาณที่ป่าช้าหลังเมนวัดแห่งนี้ เมื่อนี้ ลูกได้เข้ามาหาอีกทีหนึ่งก็ขอขอบคุณหลายๆซึ่งงวดที่แล้ว วิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ให้ตรงๆก็คือหกสามอ่ะซึ่ง เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาปรากฏว่าถูกกันตรงๆครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้ลูกชินบาร์เบอร์เป็นตัวแทนมากกล่าวขอขอบคุณสาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณที่ป่าช้านี่ที่ยังไม่ทันไปผุดไปเกิดได้รับทราบแล้วก็ขอ ให้รับรู้ว่าเมื่อนี้ ได้มากล่าวขอบคุณและก็นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายแล้วเด้อให้จงออกมารับ เครื่องเซ่นไหว้ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงครับมื่อนี้ผมต้องมากลางเว้นนะครับเนาะต้องมากลางวันเพราะว่าถ้าหากมากลางคืนครับ โมกล้าครับ ก็อีกมีวิญญาณหมู่หนึ่งครับที่อยู่ ฝั่งโน้นครับเป็นวิญญาณของผีตายโหงครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไป คือเป็นตาญาณเลยอุ้ย ตามมาแล้วครับอุ้ย อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ บ่ต้องตกใจบ่ต้องย่านนะครับเนาะให้เดินทางมากับผมครับ ปกติครับ ถ้าหากว่าบ่มีของดี ไม่มีใครครับที่จะกล้าเข้ามาป่าช้าเช่นนี้ครับ มื้อนี้ ลูกมาบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดแต่มาเพื่อที่จะมากล่าวขอบคุณกับวิญญาณที่ป่าช้านี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดปั๊บ แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้ว ต้องฟ้าวเขาไปหาเพิ่นแล้วครับ มีอีกหมองนึงครับเนาะที่ว่าเป็นที่ โอบ ฝังศพของผีตายโหง เป็นผีตายโหงแท้ๆครับท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวเพิ่นนะครับเนาะ มาบอกกล่าวกับวิญญาณเพิ่นครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นโอปูนครับโอปูน ซึ่งข้างในครับเป็นศพนะครับเนาะ ซึ่งญาติยังบ่ทันได้นำขึ้นมา ทำบุญ ยังบ่ได้นำขึ้นมาฌาปนกิจ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาลูกก็ได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาให้บ่ว่าสิเป็นน้ำดอกน้ำแดงอาหารข้าวหวานต่างๆตั้งแต่เมื่อเช้านี้ อ่ะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น ขอนำโชคนำลาภไปฝาก เอฟ ซี อีกทีหนึ่ง บ่ว่าสิเป็นเลขทั้งสามตัวและก็สองตัวขอให้วิญญาณที่ป่าช้านี้ จงเปิดโชคเปิดลาภนำโชคนำลาภในงวดประจำวันที่สองเดือนธันวาคมปีหกแปด ขอสามตัวและสองตัวถ้าเป็นไปได้ก็ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิพาท่านผู้ชมครับ ไปต้นไม้ที่ว่า วิญญาณเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ยังไม่ทันไปผุดไปเกิด ตามมาด้วยกัน โอ้ครับวันนี้ผมอาจสีมาแต่หัวเว้นนะครับ เพราะว่าถ้ามาค่ำคนนี้ครับเนาะ ก็สิเกิดอันตรายครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวครับ มือหนึ่งก็ถือกล้องอีกปากก็เว้าไปอีกมือหนึ่งกับถือดอกไม้เนาะครับเนาะ เพื่อที่จะมากล่าวขอบคุณกับวิญญาณที่ปราสาทมองนี้ครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย โอ้ผมครับ เป็นป่าช้าอยู่หลังเมรุจริงๆครับท่านผู้ชมครับที่วัดแห่งหนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสัจจะนะครับเนาะสัจจะความจริง ว่าคนเฮาเนี่ยครับหนีบ่พ้นครับ หนีไม่พ้นจริงๆ เกิดแก่เจ็บตายครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นครับ คนเฮาเกิดมาเนาะครับเนาะ มาก็มาแต่ตัวถ้าไปก็ต้องไปแต่ตัวบางคนก็หาทรัพย์สมบัติไว้อุ้ยหลายครับเป็นร้อยล้านพันล้านมีที่เป็น พันพันไร่ครับแต่ว่าเวลาจากไปก็ไปแต่ตัวครับไม่มีอะไรติดตัวไปด้วยเพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ เราควรจะเอาไว้บนโลกมนุษย์ครับก็คือคุณงามความดีและบุญกุศลครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับเนาะ ไปหาต้นไม้ที่ว่าเคยให้โชคให้ลาภครับครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละเป็นโอปูนครับเป็นโอปูนของเศรษฐีนะครับเนาะซึ่งได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ ซึ่ง ญาติก็ไม่สามารถที่จะนำมาฌาปนกิจศพทันทีได้เพราะว่าญาติเพิ่นมีความเชื่อนะครับเนาะและก็ประเพณีทางอีสานก็มีความเชื่อว่าศพที่ว่าตายโหงครับ คันสิเผาเลยทำบุญเลยครับสิเฮียนครับเพราะฉะนั้น จึงโอบปูนไว้ก่อนสักหนึ่งปีหรือว่าสองปีถ้าพร้อมอะไรค่อย นำศพขึ้นมาทำบุญอันนี้เป็นประเพณีแต่ละหมองอาจสิบ่คือกันนะครับเนาะเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ตามมาเรื่อยๆครับ อุ้ย ครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันพออยู่ครับ เป็นต้นไม้ลึกลับนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นไม้ลึกลับจริงๆซึ่งชาวบ้านก็ได้มากราบมาไหว้ครับแบบกับเสื้ออีหลีครับว่า มีวิญญาณอยู่ป่าช้านี่ครับ สิงสถิตอยู่ต้นไม้มันนี่ ซึ่งชาวบ้านบางคนก็มาขอเลขว่าสิเป็นสองโตสามโตครับ มาขอแล้วก็ได้บนว่าคันแม่นถือก็สิได้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ครับ ผมอาจสิคิดว่าวิญญาณ ที่อยู่ป่าช้านี่ครับบางวิญญาณก็ยังบ่ทันไปผุดไปเกิดครับเนาะยังใช้เวรใช้กรรมอยู่ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคนเฮาเนาะครับเนาะทำเวรทำกรรมมาบ่คือกันครับ อ่ะเพิ่นก็รอรับใส่เวรใส่กรรมครับ หลังจากเพิ่นไปเกิดแล้วครับนั่นล่ะ เขาเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมเนาะครับเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นเวรกรรมอิหยังครับ เพราะว่าคนก็ สมัยมีชีวิตอยู่ครับก็เฮ็ดอิหยังมาบ่คือกัน บางคนก็ทำบาปไว้หลายบางคนก็ทำความดีไว้หลายคนใดทำความดีไว้หลายก็สิได้ไปเกิดเร็วครับส่วนคนใดที่ทำความชั่วโอ้ย ไว้หลายครับก็สิบ่ไปเกิดจักเทื่อครับก็สิสึกลงโทษลงทัณฑ์อยู่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่ะตามมาด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังบนหอดนะครับเนาะ ยังไม่ถึงต้นไม้ที่เคยมา ขอโชคขอลาภกับเพิ่นครับ หาบ่เห็นจักเทื่อครับ ไม่ใช่ว่าแกจะให้เห็นง่ายๆนะครับต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ดีครับ ไผก็บ่แม่นเห็นได้ง่ายครับ ต้องคนที่ว่าเข้าถึงอีหลี คือ งวดที่ผ่านมาครับก่อนผมสิเข้ามา ป่าช้าแห่งนี้ก่อนสิเห็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่โอ้ยผมยังหาเป็นครึ่งชั่วโมงครับ ผมก็ถือกล้องไปเลยถ่ายรูปไปเลยเพื่อสิให้เห็น ต้นไม้ครับแต่ว่าก็ไม่เห็นครับอ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย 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 เอ้ย ยังอีกระบาดนี่เอ้ย ว้าย เอาละครับท่านผู้ชมครับเพิ่นเริ่มเขย่า ไม่ไม่ครับใส่หรอครับ สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกมาเพื่อที่จะ กล่าวขอบคุณงวดที่แล้วสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเกิดไฟไหม้ลมพัดแล้วครับตอนนี้ครับซึ่งเมื่อกี้ยังสงบนิ่งครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้ครับสาธุเด้อสาธุมื้อนี้ลูกบ่มีเจตนามากลบหลู่เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นเข้าใจแล้วครับ ต้นไม้เริ่มสงบนิ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับเพิ่นเข้าใจแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ หรือว่ายังบ่เข้าใจ ยังบ่เข้าใจบ่ เพิ่นเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ยมาอีกแล้วครับอุ้ยมาอีกแล้วครับลมพัดแห้งว่อยๆมาอีกครับ ป่าสามนี่คือมีต้นกล้วยหรอปะ มาเที่ยวที่แล้วคือบ่เห็นต้นกล้วยหรือว่ายังไง เอาละหรือว่าผมหลงทางบ่ ไม่นะไม่น่าจะหลงทางครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเริ่มเห็นแล้วครับ เป็นต้นไม้ที่ว่าเกิดไฟไหม้นะครับเนาะที่อยู่กลางป่าช้าครับเกิดไฟไหม้ครับ แต่ว่าต้นไม้ที่เกิดไฟไหม้ ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย ถึงว่าถูกไฟไหม้แต่ว่าข้างบน ก็เกิดแตกเป็นกิ่งก้านสาขาครับซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับก็มีแม่ตานี่ละบาดนี้แม่ตานี่ก็ยังแกว่งไปแกว่งมาละสาธุเด้อขนาดหากว่าแม่ตานี่อยู่ปราสาทนี่ ขันแม่นมี หรือว่าเสียงสถิตอยู่นี่ก็จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ลูกให้หลานเด้อสาธุสาธุ ไปท่านผู้ชมครับตามมาทำกันครับตามมาด้วยกันเอาละมื้อนี้ครับผมมีความสังหรณ์ใจครับมีความเชื่อมั่นจริงๆครับ ว่า ต้นไม้ครับ ที่เราวิญญาณอยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับเพิ่นสิงสถิต เพิ่นต้องให้โชคให้ลาภอีกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเรื่องจริงครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องจริงงวดที่แล้วให้อีหลีครับ ซึ่งปรากฏขึ้นบนต้นไม้นะครับเนาะเพิ่นให้หกสามครับ สำหรับงวดนี้จะให้ตัวไหนนั้น ตามมากันครับเห็นแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว ต่อยามมากันนะครับเนาะ อุ้ย อีหยังเป็นอีหยังนะครับอุ้ยกอแขงกอขาครับท่านผู้ชมใจเย็นนะครับนะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เป็นต้นไม้นะครับเนาะ ที่ถูกไฟไหม้ครับครึ่งต้นครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ที่ถูกไฟไหม้ครึ่งต้นครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าต้นนี้ครับยังไม่ตายครับยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะ แถมยังไปแตกกิ่งก้านสาขาครับปกติถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดา จะต้องตายครับท่านผู้ชมครับถูกไฟเผาขนาดนี้จะต้องตาย แต่ว่าต้นนี้ครับไม่ตายครับสาเหตุที่ไม่ตายครับ ซึ่งชาวบ้าน อ่ะเชื่อกันมาครับ มีวิญญาณอยู่ป่าช้าหลังวัดตรงนี้ครับ เพิ่นสิงสถิตอยู่ ต้นไม้ด้วยตายครับอ่ะ ซึ่งบริเวณโคนต้นไม้ตรงนี้ครับกับมีสิ่งต่างๆนะครับเนาะของปลักหักพังซึ่งชาวบ้านครับ นำมาถิ่มนะครับเนาะอยู่โคนต้นไม้ตรงนี้ครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า อ่ะตรงนี้เป็นวิญญาณ ของผีที่อยู่ป่าช้านี่ครับ เพิ่นสิอ่าคอย ดูแล รักษาให้ครับก็เลยเอามาถิ่มในตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าบางเถื่อของบ่ดีเอาไว้บ้าน อ่ะบางคนก็ถือนะครับเนาะของที่ปลักหักพังเอาไว้บ้านก็ถือก็เลยเอามาทิ้งตรงโคนต้นไม้อ่าผีสิงหรือว่าโคนต้นไม้วิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่นี่ครับเห็นไหมครับถือไฟไหม้เป็นถ่านดำคือตอตะโกเลยแหละครับ แต่ว่ายังไม่ตายครับ ดูดีนะครับเด้อบ่ทันตายครับซึ่งป่าช้าแล้วก็ต้นไม้นี่ครับอยู่หลังวัดนะครับเนาะหลังวัด เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ตายจริงๆอยู่หลังวัดแห่งหนึ่งครับและก็อยู่หลังเมรุเห็นไหมครับเป็นเมรุอยู่วัดแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเมรุมันนี้ครับแต่ก่อนเนี่ยอุ้ยศพเขามาเผาเนาะเป็นศพที่ว่าโควิดครับ ไม่ใช่กาเข้ามาหรอกครับย่านติดโควิดครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาละครับมาถึงแล้วครับต้นไม้ที่ตายซากผมก็สิกล่าวบอก กับวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้นะครับเนาะสาธุเด้อสาธุต่อหากว่าวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้บัดนี้ลูกก็ได้เก็บดอกไม้อ่ะนำมาให้และก็เครื่องเซ่นไหว้ก็นำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ว่าสิเป็นน้ำดอกน้ำแดงอาหารข้าวหวานบักสมผลไม้ต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อเช้านี้ บัดนี้ก็ถึงเวลาตอนเย็นแล้วลูกก็ได้เดินทางเข้ามาอีกเพื่อที่จะมาขอโชคลาภงวดต่อไปคืองวดประจำวันที่สองเดือนมกราคมปีหกแปดก็ขอให้วิญญาณที่สิงสถิตอยู่นะต้นไม้แห่งนี้กลางป่าช้าจงเปิดโชคเปิดลาภสามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปดู ไปดู ว่า เพิ่นสิ แสดงตัวเลขให้ปรากฏเห็นไหมครับมื้อนี้ครับ อ่ะ เอามองนี้นะครับมองที่เคยขอนี่นะครับเนาะ มองนี่นะครับที่ขอได้สามตัวครับขอได้สามตัวจริงๆสาธุเด้อสาธุเราวิญญาณผีทั้งหลายแหล่ บอกมากมุลมพัดตะบะเนี่ยฮะ ว้ยอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับว่าวมากก็ลมพัดไม่ไหวครับหรือว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้วครับ เอา วิญญาณพรับรู้ดีครับท่านผู้ชมครับเอาล่ะถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลายที่อยู่หน้าป่าช้าหลังวัดนี้คันสิให้โชคให้ลาภตัวใดงวดต่อไป ก็จงแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏขึ้นใน อุ้ยอุ้ยครับท่านผู้ชมครับอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ สิจังไหนดีสิแลนหนีหรือว่าสิขอต่อดี เอาละครับท่านผู้ชมครับจังนี้ก็ได้มาแล้วก็ต้องขอต่อครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับเด้อเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวดีครับ มาคนเดียวจริงๆครับ ลุ้นนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้ที่ป่าช้านี้คันสิให้ตัวไหนเป็นเลขสามตัวเลยก็สองตัวจงปรากฏให้เห็นสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวเลข ให้เห็นหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ คือหัวลมแห้งระบาดนี่ ฮะ เอียเมื่อกี้คือว่ามีลมมาแต่ใส่บาดนี่ ฮะ เบิ่งกันนะครับเนาะดูกันดูกัน ว่าจะเจอตัวไหนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมันเห็นแล้วบ่นี่ ต้องลงคาถาเขาเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวายัมตังเชเตเปมังอุปลังวิทุเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวันตังเชเตเปมังอุปลังวิทุเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิทุเกจสาธุสาธุเอาละครับ ผมก็ได้ลงคาถาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะถ้าหากว่าวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้สิงสถิตอยู่ณต้นไม้แห่งนี้ งวดนี้คันอยากให้ลูกทำบุญ เอาละครับเอามาอีกแล้วอธิษฐานปรับมาอีกแล้วห่วยมันสิขอแล้วจังเถื่อบ่ดิ เฮ็ดให้เสียวอยู่เลยขอบ่แล้วง่ายดอกแบบนี้ ฮะหอดใส่ละบาดนี่ คันจะให้ลูกให้หลานทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แบบครั้งยังไงก็ขอให้ปรากฏตัวเลขออกให้เห็นตรงๆเด้อสาธุสาธุงวดนี้เด้องวดวันที่สองเดือนมกราคมปีหกสิบแปดนี่ก่อนจะฮอดปีใหม่สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับว่า วิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ครับเพิ่นสิปรากฏเลขตัวไหนให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะอ่ะลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ยังมีสามครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับท่านท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ สามอย่างน้อยเนาะเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ ขอชัดเจนหน่อย ขอชัดเจนหน่อยเด้อสาธุสาธุ ที่ผมเห็นนะครับเนาะ ตัวแรกนี่เป็นเลขสามแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสาม แต่ตัวถัดไปนี้ เป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าจะเป็นเลขสามตัวสาม ส่วนข้างล่างเป็นเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นสามครับเนาะสาม ตัวถัดมานี่ผมว่าเป็นเลข เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นสามศูนย์ ไม่ใช่ครับเป็นสามเก้าครับ อันนี้เป็นสามครับเนาะ เป็นสามเก้าครับ อันนี้เป็นอะไรเนาะครับ ใจเย็นๆนะครับเนาะ ใจเย็นๆครับ ขอให้ชัดเจนกว่านี้เด้อเขาจะให้ตัวได้ก็ได้ ขอให้ชัดเจนสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับที่ผมเห็นนะครับเนาะ ก็คือ สามเก้าครับท่านผู้ชมครับนี่ตรงมือผมนะครับเป็นสามเก้า อ่ะชัดเจนนะครับเนาะเลขสองตัวสามเก้าครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สามเก้าตรงมือผมครับ ข้างหน้าคงจะเป็นเลขหนึ่งครับหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้าครับสาธุเอ้ย ไม่ใช่ครับเปลี่ยนแล้วครับ อันนี้เป็นห้าแล้วครับ ตัวแรกเป็นห้านะครับ ห้า และก็สามครับท่านผู้ชมครับห้า สามเก้านะครับเนาะอันนี้ครับเป็นห้า สาม เก้าสาธุสาธุครับชัดเจนนะครับเนาะเอาละครับวิญญาณเพิ่นให้นะครับก็คือห้า สามเก้าครับท่านผู้ชมครับ ห้าสามเก้านะครับเนาะชัดเจนสาธุสาธุเอาละครับ ขันล่มพัดมาลักษณะเช่นนี้ครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นให้นะครับเนาะ เป็นห้าสามเก้าครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเป็นเลขสามตัวนะครับเนาะอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับพ่อเพิ่นโชว์ตัวเลขเห็นครับ ห้าสามเก้าปรากฏมาครับล่มพัดมาแบบแห้งครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละ ท่านผู้ชมครับ มาหา เลขสองตัวนะครับเนาะ มาดูเลขสองตัวครับ เป็นเลขล่างสาธุเด้อขอเลขล่างจากสองตัวเนี่ยเด้อเขาจะให้ตัวเลขปรากฏได้ชัดเจนสาธุสาธุ
เพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังเชเตเปมังอุปลังเวโททเกจะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังเชเตเปมังอุปลังเวโททเกจะสาธุสาธุ
ลมพัดแห้งลมนะ อุ้ย เพื่อความชัดเจนครับ ตัวข้างบนเป็นเลขสามครับตัวที่สอง เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขห้าครับเป็น อ่ะสามห้านะครับเนาะเป็นสามห้า เป็นสามห้าครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ชัดเจนนะครับเนาะอุ้ยครับสามสี่หาพอนะครับเนาะ ก็เล่นเอาเมื่อนะครับเป็นเลขสามห้า อันนี้เป็นหกหกสามห้าหรือเสียให้สามตัวบ่ หกสามห้า อ่ะ เป็นสามห้าครับท่านผู้ชมครับชัดเจนแล้วครับอ่ะ ดูไกลๆนะครับเนาะ ข้างบนเป็นเลขสาม ตัวลงมาเป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับ อ่ะชัดเจนนะครับเนาะ แสดงว่าเลขสองตัวเพิ่นให้นะครับก็คือ สามห้าครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ มาสรุปนะครับเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สองครับ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะ อ่ะซึ่งต้นไม้ที่เกิดอยู่กลางป่าช้าครับท่านผู้ชมครับซึ่งเราวิญญาณทั้งหลายแหล่สิงสถิตอยู่หม่องต้นไม้แห่งนี้นะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นก็ให้ตรงๆก็คือหกสามครับสำหรับงวดนี้ครับเพิ่นให้เป็นเลขสามตัวครับก็คือหนึ่งสามเก้านะครับเนาะหนึ่งสามเก้าครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสามเก้าส่วนเลขสองตัวครับเพิ่นให้ก็คือ สามห้าครับท่านผู้ชมครับสามห้าอ่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะท้ายสุดท้ายนะครับผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่บริเวณอยู่ป่าช้านะครับจงดลบันดาลนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภก่อนสิฮอดปีใหม่ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับโชคดีนะครับเด้อ